คุณหนุ่มกรรชัยสุดจริงๆ พูดไม่เกรงใจคนรวยที่มีเงินเลยสุดยอดมาก เป็นไงละเจอข้อหาฉ้อโกงประชาชนปรับไม่เกินแสนติด 5 ปีมีหนาวเลย คนขายไม่ซื่อตรงต่อลูกค้า เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรรู้ทั้งทั้งสินค้าไม่ดีไม่มีค่า ใช้ความดังกับความชื่นชอบที่คนมีให้ต่อตัวเองถือโอกาสทำผลประโยชน์ให้ตัวเอง หากินกับความรู้สึกของคนราคากับคุณภาพต่างกันดังฟ้ากับเหว นางพูดเก่งนะหว่านล้อมเก่งมากสุดท้ายที่พูดมาก็แค่มาแก้ตัว พยายามแก้ต่างให้ตัวเองบริสุทธิ์สุดท้ายหลักฐานมัดตัว อย่าลืมนะคนโกหกมักลืมคำพูดตัวเองก่อนหน้านี้เสมอ พยายามเก็บอาการพยายามแก้ต่างทำตัวให้น่าเห็นใจน่าสงสารทำเสียงสั่น ก็สำเร็จแหละเพราะเขาอยากได้เงินคืน ไม่สนใจหรอกว่าผู้กระทำจะรอดหรือไม่ ถ้าเรื่องไม่แดงจะมีอาการแบบนี้ไหมนะอยากจะมาขอโทษหรืออะไรแบบนี้ไหมนะ ไม่เคยเชื่อแม่ค้าเลยขอแสดงความเสียใจเสียความรู้สึกกับผู้เสียหายทุกท่านด้วย และขอให้กำลังใจทุกท่านสู้ให้ถึงที่สุด มาออกรายการโหนไม่เห็น fierce เหมือนตอนที่ไลฟ์เดือดเลยได้แต่ทำหน้าเจือนๆคำขอโทษก็ไม่มีจากปากให้แต่สามีออกพูดขอโทษอยู่คนเดียว หรือรวยร้อยล้านพันล้านขอโทษผู้เสียหายไม่เป็น เห็นใจสงสารผู้เสียหายนะหน่วยงานตรวจสอบด่วนเรื่องโฆษณาตอนไลฟ์เกินจริง หลอกลวงผู้บริโภคหรือไม่คุณหนุ่มชัดเจนมากสุดยอด ไม่ขอโทษผู้เสียหายเลยสักคำแต่พูดถึงแต่ครอบครัวตัวเองว่าได้รับผลกระทบ แบบนี้ก็แปลว่าไม่สำนึกอะไรเลยใช่ไหมน่าเห็นใจผู้เสียหายจริงๆบ้างนะ ทองจริงแต่โกงน้ำหนักทองหลายเท่าตัวเมื่อนำไปขายจากที่ซื้อ 10,000 เหลือไม่กี่พัน นางรับผิดชอบด้วยการซื้อคืนราคาเดียวกับตอนซื้อ แต่ไม่รับผิดชอบความผันผวนของราคาทองทั้งที่ทองขึ้นราคาทุกปี ร้านทองร้านอื่นไม่กล้ารับซื้อเพราะน้ำหนักของทองจริงอ่อนมากถ้าเทียบกับน้ำหนักทั้งหมด อ้างว่าบอกน้ำหนักแล้วแต่ไม่เขียนรายละเอียดไว้ให้ชัดเจน ผู้ซื้อหาข้อมูลได้เพียงแค่การต้องดูในไลฟ์ที่มีความยาวมาก แต่ตอนป้อนข้อมูลมีระยะเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้น ทั้งที่ความเป็นจริงต้องเขียนอย่างชัดเจน และบอกน้ำหนักทองจริง พร้อมกับตอนบอกราคาทุกครั้ง อยากคืนเงินให้ผู้เสียหาย เพราะไม่อยากโดนฟ้องแต่ใช้คำว่าอยากรับผิดชอบ คนที่ซื้อทองไปจี้ประเด็นผิดจุดอยู่แต่กับคำว่าทองจริงทองปลอม คนที่ซื้อทองจะเอาแต่เงินคืนเท่านั้น โดยไม่คิดจะฟ้องทำให้คนแบบนี้ลอยนวลในสังคมต่อไป เวลาคนขายทองทั่วๆไปไม่ได้บอกน้ำหนักทอง เพราะทราบกับคนซื้อโดยทั่วกันว่า ตัวทองทั้งหมดเป็นทองแท้โดยไม่ได้ผสมอย่างอื่น หรือผสมไม่ถึง 4-5% เกินกว่าครึ่งของทองที่ขายไม่ใช่ทองมีส่วนผสมของทองน้อยนิด แต่เอาประเด็นนี้มาเล่น บอกว่าตัวเองไม่ได้ขายทองปลอม ผู้ซื้อบอกว่าขายทองปลอมคำนี้จริงๆก็สามารถพูดได้เพราะน้ำหนักของสินค้า กับน้ำหนักทองจริงๆมีความต่างกันมากเกินไปจนเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคตามนั้น ชอบที่พี่หนุ่มพูดมากว่าไม่ให้ใครมาฟอกขาวในรายการนี้แต่ให้โอกาสมาชี้แจงมาพูด ส่วนถ้าจะฟอกขาวต้องให้เป็นเรื่องของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ไม่ได้ขายทองปลอมแต่หลอกขายทอง 6 กรัมในราคา 15.6 กรัม แถมราคาทองตอนนั้นราคาแพงกว่าท้องตลาดมากถ้าลูกค้าได้ทองหนัก 1 บาท คงไม่มีคนมาร้องวันนี้ดังได้ก็ดับได้นับดูได้เลยจากวันนี้จะทำธุรกิจอะไรลูกค้า 80% เขาหนีหมดแล้ว ซื้อทองคืนเป็นเรื่องที่ปกติแต่คุณซื้อใจและความรู้สึกของลูกค้าไม่ได้แล้ว ทุกวันนี้เวรกรรมมีจริงๆก่อนหน้านี้คุณนางมีความสุขกับการใช้เงินมากแต่บนความทุกข์ของชาวบ้าน อยู่ที่ว่าตอนขายเจตนาให้คนซื้อเข้าใจว่าขายทองหรือขายวัตถุมงคล ควรบอกให้ชัดเจนว่าปีเสี้ยชุบทองคำแท้ 99.99% ไม่ใช่ปีเสี้ยทองคำแท้ ฝ่ายไหนผิดถูกไม่รู้แต่ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพวกที่ชอบโฆษณาให้คนซื้อเข้าใจผิดซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานหรอก ถ้าตรงไปตรงมาแต่แรกคุณไม่ต้องมานั่งในรายการวันนี้หรอก บอกแต่ว่าสงสารครอบครัวตัวเองลูกโดนล้อแม่ร้องไห้แล้วคนอื่นเขาไม่มีครอบครัวให้ต้องห่วงนั้น ชอบทำบุญช่วยเหลือคนตกทุกข์บริสุทธิ์ใจไม่หลอกลวงเป็นคนดีพอก็อย่าฟ้องกลับใคร เพื่อแสดงความบริสุทธิ์หรือยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ลูกค้าคือฝ่ายเสียหายเสียทรัพย์คุณมีอะไรเสีย ชื่อเสียงที่ได้มาก็เพราะลูกค้าเขามอบให้คุณไว้ใจคุณ แล้วคุณก็ทำความเสียหายให้ตัวคุณคุณทำตัวเอง ปัญหานี้สร้างความไม่พอใจให้แก่ลูกค้าอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ที่เชื่อว่าสินค้าที่ตนเองซื้อมาเป็นทองคำแท้ที่มีมูลค่าสามารถเก็บไว้เพื่อขายในอนาคต เหมือนเป็นการลงทุนแต่เมื่อพบว่าทองที่ได้รับนั้นไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ทั้งในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ทองและน้ำหนักทอง ทำให้พวกเขารู้สึกว่าถูกหลอกและเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชน นอกจากนี้ยังมีการโฆษณาทองคำในราคาถูกเพียง 388 บาท โดยให้ลูกค้าเข้าใจผิดว่าเป็นทองคำแท้ที่มีมูลค่าในท้องตลาดสูงถึง 5,000 ถึง 6,000 บาท กรรชัย ข้อวิธีการขายแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้บริโภคหลงเชื่อและเสียเงินซื้อสินค้าที่ไม่คุ้มค่า แต่ยังเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการหลอกลวงและโฆษณาที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดอีกด้วย สำนักงานสอบได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคหลายรายและเริ่มทำการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าวทันที โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นทองคำที่มีเปอร์เซ็นต์ทองต่ำกว่ามาตรฐาน และน้ำหนักไม่ตรงกับที่แจ้งลูกค้าซึ่งหากลูกค้าทราบข้อมูลนี้ตั้งแต่แรก อาจตัดสินใจไม่ซื้อสินค้าดังกล่าวดังนั้น การโฆษณาที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงจึงถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและเข้าข่ายการฉ้อโกงประชาชนได้ สคบ.
ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมผู้ประกอบการทุกรายมีหน้าที่และความรับผิดชอบ ในการให้ข้อมูลสินค้าอย่างถูกต้องและครบถ้วนการขายสินค้าที่ไม่ตรงกับคุณสมบัติที่โฆษณา ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคได้ ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกระทำที่เข้าข่ายฉ้อโกง และการโฆษณาที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค พฤติกรรมนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะเรื่องการไลฟ์สดขายสินค้าที่มักมีการดูถูก และพูดจาไม่เหมาะสมต่อผู้บริโภค เช่นเหมือนมีการดูถูกที่ไม่สามารถซื้อสินค้าราคาแพงได้ ซึ่งเป็นการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และสร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้ที่ติดตามการขายสินค้าของเธอ ทั้งที่เธอเองก็เคยเป็นคนธรรมดาและประสบความสำเร็จได้จากการขายสินค้าออนไลน์ การกระทำดังกล่าวไม่เพียงแต่ส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของเธอเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้บริโภคขาดความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในตัวเธออีกด้วย ในไลฟ์เห็นพูดประมาณว่า แถมได้จริงๆ ใช่ไหม ที่จะไม่ขาดทุน ใช่ไหมเห็นตะโกนถามลูกน้องอยู่ เจตนาเหมือนของแถมมีมูลค่ามาก สำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากการซื้อทองคำทางสคบ แนะนำให้รวบรวมหลักฐานและข้อมูลการซื้อขายรวมถึงใบเสร็จและภาพถ่ายสินค้าที่ได้รับ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหรือยื่นเรื่องร้องเรียนเพิ่มเติม โดยผู้บริโภคสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอคำแนะนำและการช่วยเหลือในกรณีนี้ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำธุรกิจที่ขาดความซื่อสัตย์และไม่โปร่งใสและชวนเชื่อ ซึ่งนอกจากจะทำให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อนแล้ว ยังเป็นการทำลายความเชื่อมั่นในระบบการค้าออนไลน์อีกด้วย การทำธุรกิจควรมีจรรยาบรรณและความรับผิดชอบต่อผู้บริโภคการขายสินค้าที่ไม่ตรงตามที่โฆษณา ไม่เพียงแต่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่ยังเป็นการทำลายชื่อเสียง และความน่าเชื่อถือของตนเองในระยะยาว ในยุคที่การซื้อขายออนไลน์เป็นที่นิยม และผู้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่าย การสร้างความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจจากลูกค้าจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผู้ประกอบการทุกคน การโฆษณาที่โปร่งใส และการให้ข้อมูลสินค้าที่ถูกต้องจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ขายและผู้ซื้อ และส่งผลให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนและมั่นคง ชอบพี่หนุ่มมากครั้งนี้ไม่เข้าข้างใครตรงไปตรงมาและพูดชัดเจน ชอบมากที่บอกว่าไม่ให้จบที่โต๊ะตรงนี้ ให้ดำเนินการทางกฎหมายต่อไป